เธอคิดมาว่ามันจะมีวันเนี่ยไม่ได้ว่าเรื่องของคำว่าการเมืองกับตอนนั้นอตอนนั้นเริ่มสนใจการเมืองเนี่ยก็เพราะว่าย้ายไปนิวซีแลนด์แล้วไปอยู่กับโฮมสเตย์แฟมิลี่แล้วซึ่งสมัยตอนนั้น1992 1993เนมี่ยมันก็มีมทีวีอยู่ไม่กี่ช่องที่นิวซีแลนด์3ช่องช่องหนึ่งดูรักบี้ับคริกเกตช่องหนึ่งดู Home อนด Away Home a อนด์เวก็คกล้กับ Beverly h ีย์ฮิลส์ในอของ Australian อแล้วก็มีประชุมสภายเยอะหน่อย แม่บ้านชอบดูผมก็ดูตาม,มแล้วก็เห็น prime minister ตอนนั้นชื่อจิมโบเจอร์มั้งก็เป็นคนพูดเรื่องเกี่ยวกับนโยบายทําบริหารในสภาก็เริ่มเข้าใจว่าการเมืองคืออะไรเพราะตอนก่อนหนัน้นน่ะ10-11ขวบเราไม่ได้สนใจเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่แล้วก็กลับมาเมืองไทยก็ไปอยู่ที่ธรรมศาสตร์แต่ว่าพี่อยู่ BE ใช่ผมอยู่ B บก็คือพณิษฐาและการบัญชีซึ่งพณิษา,ศาการบัญชีก็คืออยู่หน้าสนามฟุตบอล ที่เกิดเหตุการณ์6ตุลาใช่ไหมเกิดนากคก่าขึ้นตอนนั้นก็เลยเริ่มสนใจการเมืองไทยนะตอนนั้นแต่อะไรคือจุดที่มันรู้สึกว่า I have I want to do this โอ้ก็น่าจะประมาณตอนที่เข้าเข้าทำเนียบรัฐบาลแหละทีอยู่กวเพราะความหวานเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนบอกว่า I want the money บางคนว่า I want the power บางคนอ่าจะว่า I want to help people คือคือแต่ละมิติมันไม่เหมือนกันของทิม I want to try คือผมอยากจะลอง ผมเชื่อว่าประเทศไทยทําได้แล้วผมก็เชื่อว่าผมทําได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปอยู่เห็นภาพในกระทรวงใน Government House ไปอยู่ในสภาในฐานะที่เป็นคนจดมินิตประชุมไกลๆข้างหลังเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาทําได้ผมก็ทําได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิด The country can and I can ก็เลย I want t try ตอบคำถามพี่ว่า I want to อะไร I want to try <Yeah. S 2> ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้จากการที่พี่ถามคนรอบข้าง โดยเฉพาะพนักง,งานสาวๆของเราเขาบอกว่าหนูชอบพักนี้เพราะว่าคนหล่อมากเลยค่ะอันนี้ก็ต้องอนนก็ต้องยอมเราว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเ้าบอกว่าเขาจะเลือกเพราะาว่าเหตุผลคือหน้าตาดีอก็เลยถามทิมว่า เคยได้ฟีดแบ็กมาบ้างไหมว่าบางคนอาจจะเลือกอยู่ไม่ใช่เพราะ l i ล y แต่เพราะแค่หน้าตาดีโอวาต้องถามกลับก่อนว่าหล่อตรงไหนตรงนีนรู้สึก,กว่าแบบโอ้ทำไมมันโดนทั้งเหี่ยวทั้งเขาเขาดึงฟุตภาพเก,ก่าๆในอดีตมาหมดเลยนะก็คงจะเป็นภาพในอดีตอันนั้นก็คงจะเป็นอดีตไปแล้วครับตอนอที่เ,เป็นทั้งหัวหน้าพัก เป็นทั้งอดีตสสบัญชีชื่อเป็นทั้งแคนดิดตนายกเป็นทั้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยแค่สี่อันนี้ที่มันผสมกันอยู่ในเซนเทนซ์เดียวกันเนี่ยเพราะว่าพี่วูดดี้ก็ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเช่นก็ดัตพรีเมินสเตอร์แคนดิดตเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเวลาอยู่กับเรื่องทํางานให้ดีเรื่องเกี่ยวกับคิดนโยบายได้ดีเสร็จจากพี่วูดดี้เดี๋ยวก็จะต้องบินลงภูเก็ตอีกวันต่อมาก็จะต้องไปจันทบุรีแล้วก็จะต้องไปหลายหลายที่เนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะมา ำนวนมากที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะวิธีคิดของผมก็คิดว่าการเลือกตั้งนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมหรือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคแต่มันเป็นเรื่องของของคนทุกคนมันถึงได้รับการสนับสนุนขนาดนี้คือทุกคนเนี่ยเวลาลงมาใชา่มาถึงปุ๊บก็จับมือได้เจอคุยกันดีใจที่ได้การขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยเรื่องปกติู่แล้วสาหรับการทําแคมเปญเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะคุยกับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องงบประมาณในชนบทเขาห่วงเรื่องแรงงานอ่าไรเดอร์เขาห่วงเรื่องสวัสดิการสัตว ก็ห่วงในเรื่องคือมันมแทบจะไม่ใช่เรื่องที่ผมพูดในรายการเรื่องเกี่ยวใหญ่ๆกับโอการปฏิรูปเศรษฐกงเศรษฐกิจอะไรที่มันเป็นภาพที่มันจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นภาพที่มันทําให้เขานอนไม่หลับเมื่อคืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันจับมือกันเหมือนเป็นมนุษย์กับมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันเบื้องหลังอันนั้นนะ่ะมันมีความหวังที่อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของพี่มุดดี้ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านที่มาขอถ่ายรูปกับผมก่อนที่ผมจะเดินเข้ามาหาพี่เมื่อกี้ผมคิดว่าเขากาลังคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทําให้เขาต้องจากบ้านมาอยู่ที่นี่ว่าทําไมถึงเขาไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กับพ่อแม่ทำไมเขาต้องรอสงกรานทุกปีเขาถึงจะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วทําไมเขาไม่ได้มีงานทําในทั่วประเทศไทยเหมือนคนอื่นครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันอยู่ในใจของเขาอยู่แล้วเขาอยากจะฝากความหวังกับเราไว้เพียงแต่ว่าน่นอนนะมันก็ไม่ได้มาในฟอร์มบอกว่าฉันมันก็คงไม่มี คุณทาให้สกลนครดีขึ้นนะเมื่อคุณทาให้พี่น้องชาติพันธ์ได้รับสัญชาติไทยนะหรือทําให้สมรสเท่าเทียมผ่านนะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มาในฟอร์มของความเป็นมนุษย์กับมนุษย์จับมือทักทายกันถ่ายรูปก,กันให้กําลังใจละกันชมกันละกันเมื่อกี้พูดถึงครอบครัวแล้วก็จําได้ว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสแยกทางกับตายแล้วก็เป็นซิงเกอดแต่ทราบว่าตอนนี้ก็คือทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ก็ได้มีโอกาสช่วยกันดูแลลูกนะตอนนี้ใช่ไหมครับลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ ครอบครัวเป็นอย่างนี้ก่อนก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สามีภรรยายกันแล้วแต่ก็ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกตลอดไปแล้วก็ตอนนี้พี่พิม์เจ็ดขวบครับนะครับก็ป .2 ก็เริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็สนุกกับการช่วยพ่อหาเสียงพอสมควรยังไงครับอเป็นลูกยกครับคนอื่นเขามีแม่ยกแต่ของผมมีลูกยก <laughs> ของพวงมาลัยเนี่ยเขาชอบมากเลยดาวเรืองสีเหลืองๆอใหญ่แบบ Very vibrant เนี่ยแล้วก็จะเอามาคล้องให้พ่อก่อนาใสบ้างใส่เสื้ออยากให้พี่เลี้ยงไปหาเสื้อที่เป็นสโลแกนหน้าพ่อบ้างก็โรงเรียนก็คงอยู่แถวๆเนี่แหละโรงเรียนอยู่แถวๆไอ้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันก็จะมีป้ายของว่าที่ผู้สมัครเขีนี้แล้วก็มีรูปของพ่ออยู่ก็จะโดนแซ์บ่อยหน่อยอครูก็บอก hey that's pim's dad right there แล้วแบบเพื่อนก็บอกคนนั้นพ่ออยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเล้ให้เขาฟังนะว่าไอ้กำลังพ่อกำลังทำอะไรอยู่ต้องอธิบายเขาฟังไหม ผมว่าเพิ่งจะมาเริ่มสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยที่เขาะจะเริ่มเข้าใจมากแต่ก่อนหนะ้านั้นก็คือบอกพ่อไปทํางานนะลูกเดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อไปทํางานนะเดี๋ยวรอนะอาบน้ํารอนะเดี๋ยวกลับบ้านมาแล้วเดี๋ยวเ่านทานกันแล้วก็รีบหลับพรุ่งนี้ตื่นหก<ม>โมงครึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าแค่พ่อต้องไปทํางานแล้วเขาไปโรงเรียนเพิ่งสักจอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยที่เขาจะเริ่มถามว่าไอ้งานของพ่อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วก็คือพ่อต้องการที่จะทําให้ชีวิตของเขาดีขึ้นหรือหรืออะไรเงี้ยแล้ววิธีที่ผมกำลังมานั่งคิดนะพ่อพี่ ยาภูมิไม่ว่าจะเป็นกาลยานิวัฒนาที่เชียงใหม่ที่เคยพาเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะได้ไปเจอโรงเรียนแล้วผมก็จะพาเขาเข้าไปในหยุดในโรงเรียนในแต่และพื้นที่ที่ผมต้องเข้าไปเยี่ยมเนี่ยเด็กก็จะเข้าไปดูบอกว่าโอ้โหอ๋อห้องเรียนของนี้ที่นี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็ะจะาอธิบายให้เขาฟังว่าโอเคเราอยากจะให,ใ,หให้การศึกษาเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไปมันฟรีจริงแล้วก็ทําให้เกิดความเท่าเทียมกันทั่วประเทศไทยให้ได้เปลี่ยนจาก ภาษาท่านักการเมืองใช้คาว่าเรียนมากได้น้อยให้เป็นเรียนเน้นได้มากก็จะอธิบายให้เขาเป็นภาษาของเขาบอกว่าก็การบ้านที่ทําให้มันพอดีพดีจะได้มีเวลาไปทําอย่างอื่นแล้วก็จะได้เรียนรู้ไอโอกาสที่จะมาเรียนรู้นอกห้องอย่างที่เราทัวร์นอกคมินอย่างเงี้ยลูกอะไรก็จะอธิบายให้เขาฟังซึ่งแล้วเขาก็เข้าใจมากขึ้นตรงที่ว่านอกจากจะสนับสนุนเนี่ยแล้วก็ให้สเปซพ่อ คือกลับมาปุ๊บบอกพ่อไปอาบน้ำใช่ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวพอพ่อ,พอหายเหนื่อยไม่ไหร่วายด์ดาวน์เมื่อไหร่แล้วกลับมาหาหนูนะหนูรอในห้องคือไม่ใช่ว่าแบบกลับบ้านมาแล้วแบบพ่อทำนี้ให้หนูยังงู้ยางงี้ให้หน่อยเนียนะ่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมทำไมลูกเก่งขนาดนี้เนาะเขาเข้เขเขาใจว่าอ่าเขาเห็นหน้าเราเดินกลับเข้ามาเขาก็คงรู้ว่าเราเหนื่อยเอาน้ำมาให้ขวดหนึ่งด้วยนะเมื่อวานอะ่ะก็เหรออาเอาน้ำมาให้คนหนึ่งอ่อเอาวิตามินซีล็อกมาให้ขวดหนึ่ง <laughs> <laughs> วิตามิน <laughs> ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ให้เดินบอกว่าโอเคพ่ออยู่ไปาชว์นะแล้วเดี๋ยวรออ่านหนังสือรออยู่ในห้องเขาเสร็จเมื่อไหร่เราก็กลับมาคุยกันเนี่ยมันเขาก็ใจเขาใจเราดีพอสมควรถึงแม้ว่าจะเป็นซิงเก้แดดที่ผ่านมาแล้วไอ้ข้อกังวลที่ผ่านมาว่าลูกเราจะโตขึ้นมาเป็นยังไงเอ็ดนี่ก็เบาใจไปได้พอสมควรสําหรับผมเจอกันทุกคืนไหมเกือบเกือบก็เกิดทุกคืนแล้ว,แล,วแล้วควุยอะไรกันก่อนนอนอืมเริ่มมาก็คงถามบอกว่าเออ ว,วันนี้มีอะไรดีๆบ้าง Anything good that happened to your day Did mm hmm. you do anything kind to anyone mm. Did anyone make you upset ก mm hmm. ็เป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าวันนี้มีเหตุการณ์ดีๆอะไรบ้างที่โรงเรียนวันนี้ได้ทำอะไรดีๆให้กับเพื่อนหรือมีเพื่อนทำอะไรดีๆให้กับพี่พิมพ์บ้างแล้ววันนี้มีใครทำให้เสียใจอะไรไหมหรือไม่พอเสร็จแล้วก็วันนี้จะอ่านนิทานเรื่องอะไรซึ่งคำตอบเนี่ย จะเป็นคำตอบเดิมประมาณสี่สิบคืนติดกันนะพี่คือเรื่องเอลซ่าอานาเรื่องแครอทพิล l ่าคุณกระลอกส่งไปชนีเป็นของญี่ปุ่นขับรถเที่ยวกันของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเขาจะชอบของเขาอ่ะแ้วทีมก็ต้องอ่านเรื่องเดิมก็ก็ต้องก็ต้องกืนเลือดตัวเองแล้วก็ เอาอีกแล้วลูกไม่เอาเรื่องอื่นนี่พ่อมีเรื่องอื่นตั้งเยอะตั้งแยะนะสนุกกว่าลองอ,าอ่ออานรูร้ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็จะชอบอะไรซ้ำๆเพื่อให้เขารู้สึกอาจจะเขารู้สึกเป็นรูทีนสบายใจเพราะว่าเด็กสูงขวบเนี่ยความเป็นรูทีนสาคัญที่สุดแล้วถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่ครอบครัวไปต่อไม่ได้อย่าล้างการแยกบ้านกันเนี่ยมันต้องแก้ที่รูทีน